สวัสดีค่ะ พบกับอวยพรที่โชว์รูมเกษตรนวมินทร์นะคะ ชมรถรุ่น 4 ประตูแต่งชุด F150 Spider ค่ะ มาดูด้านหน้าเลยค่ะ คันนี้นะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ ในชุดของ F150 Spider นะคะ กันชนหน้าใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ กับชุด F150 Spider นะคะ กระจังหน้าเลยค่ะ กระจังหน้าตัวนี้นะคะ เป็นแบบสีดำด้านนะคะ อักษร Ford FORD นะคะ ตรงนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นสี ดำเงานะคะ ไฟด้านบนนะคะ เป็นไฟสีส้ม ไฟออน 3 จุดแบบนี้เลยค่ะในส่วนของคางของเขานะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้เล่นสีได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบเลย อยากได้แบบไหนนะคะ พลาดไม่ได้เลย ถ้ามากับชุดนี้นะคะ เป็นเบ้าไฟตัว C ของเรานะคะ ตรงนี้เขาจะเป็นเบ้าใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีไฟตัว C แบบนี้เลยค่ะทำให้รถดูสวยเลยค่ะ ขยับขึ้นมาค่ะ มาดูสกู๊ปกันนะคะ สกู๊ปตัวนี้นะคะของเขาเป็นสกู๊ปฟิตนะคะ รูปตัวม้านะคะ two-tone 2สี เป็นสีดำด้านตัดกับสีตัวรถค่ะ ซึ่งเต็มฝากระโปรงเลยค่ะสำหรับสกู๊ปฟิตของเรานะคะ มีหลายแบบให้เลือกเลยค่ะ เป็นแบบเต็มฝากระโปรงนะคะ เป็นแบบแนบฝากระโปรงที่เป็นทรงเตี้ยและทรงสูงนะคะ เถิบมาค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ปกติดวงตาของรถคันนี้ที่มากับตัวโรงงานจะไม่ใช่แบบนี้นะคะ ของเราแต่งในเซ็ตของไฟมัสแตงค่ะ มีไฟ 3 step นะคะ พร้อม daylight ด้านล่างนะคะ มีวงแหวนให้ด้วยนะคะ พร้อมกับ ดวงลูกแก้วตรงนี้นะคะ เป็นสีออกเหลืองอำพันค่ะ ตัวนี้ก็เพิ่มเติมได้ถ้าลูกค้าชอบและต้องการนะคะคันนี้ค่ะบอกเลยค่ะว่าเป็นชุดยก 3 นิ้วนะคะ ชุดยก PROFENDER ค่ะ ส่องเข้าไปให้เห็นนะคะ ด้านข้างที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ มาดูกันที่ปีกนกเลยค่ะ ปีกนก PROFENDER นะคะ เป็นสีแดงนะคะ กับชุดยก 3 นิ้วของเรานะคะ พร้อมกับโช้คนะคะ เป็นโช้ค monotube นะคะ สปริงยังเป็นตัวเดิมนะคะ ด้านข้างที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ซุ้มล้อที่มาคู่กับเซตของ F150 Spider ของเขานะคะ เป็นซุ้มล้อเรียบนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีร่องนะคะ ซึ่งไม่มีหมดค่ะ เป็นของสไตล์ของ F150 Spider เขาเลยค่ะ มาดูที่ล้อกันค่ะ ล้อตัวนี้นะคะ เป็นแม็กลายเวเปอร์นะคะคลิปเงินนะคะ กับแม็กขอบ 18 นะคะ ซีรีส์ 285/65 R18 นะคะ กับยาง all terrain นะคะ ของโอตานิค่ะ ด้านข้างกันค่ะ ตัวนี้นะคะ เราจะมีครอบแก้มข้างให้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่อง 2.2 เกียร์ 6 สปีดนะคะ เกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ 92,000 บาทค่ะ ขยับมาค่ะ มีเบ้ากันรอยให้ด้วยนะคะ เสริมหล่อกับคิ้วกันศาสตร์และราวหลังคาค่ะ ส่วนของราวหลังคาของเรารุ่นนี้ก็ไม่มีเช่นเดียวกันค่ะ เราแต่งเสริมหล่อให้เพื่อความสวยงามนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านข้างตัวนี้นะคะ สติกเกอร์ค่ะของเรามีให้เลือกถึง 36 แบบด้วยกัน เพิ่มเติมได้ค่ะ มันเกิน 36 แบบแน่นอนค่ะสำหรับเราที่ต้องการดีไซน์ที่เป็นรูปของเรา รูปสัตว์น่ารักน่ารัก หรือเป็นอักษร Ranger คำนี้เราเปลี่ยนเป็นชื่อเราได้นะคะ อันนี้ของเขาเลือกเป็นตามลายที่ศูนย์มีให้นะคะ ก็คือ Ranger พร้อม Wildtrak นะคะ สาดโคลนถึงฝาท้ายกระบะเลยค่ะ ขยับขึ้นมาค่ะ เป็น roll bar เนาะ roll bar ตัวนี้ค่ะ เป็นของ TTY นะคะ ใช้งานได้จริงแข็งแรงแน่นอนค่ะ กับรุ่นนี้ของเรานะคะ roll bar ก็มีหลายแบบหลายแบรนด์ให้เลือกเช่นเดียวกันค่ะ แล้วแต่ลูกค้าออกแบบดีไซน์เป็นสไตล์ของตัวเองเลยค่ะ ด้านท้ายที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นแบบรมดำนะคะ ไฟตัว C ค่ะ ซึ่งทำให้รถดูสวยงามเลยค่ะสำหรับด้านท้ายของเราที่เป็นไฟนะคะ ที่เห็นอยู่ตัวนี้นะคะ มาดูตรงท้ายกันค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นกันชนท้ายแฮมเมอร์นะคะ พร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดง 2 ห่วงตัวนี้นะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ แข็งแรงแน่นอนนะคะ พร้อมกับไฟส่องทะเบียน ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นไฟส่องให้นะคะสองข้างรุ่นนี้เขาจะมีเซ็นเซอร์ให้เป็นเซ็นเซอร์ถอยที่มากับตัวโรงงานนะคะ ถ้าเราเสริมกันชนเข้าไปนะคะ เราก็ยังคงเซ็นเซอร์ให้นะคะ ตัวนี้สำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 92,000 บาทกับรุ่นเกียร์ออโต้ของเรานะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 49,000 บาทนะคะ แต่ชุดแต่งนี้เพิ่มเติมแน่นอนค่ะ อยากแต่งแบบไหนนะคะ ก็ทักอวยพรนะคะ มาถามได้เลย เดี๋ยวพาชมรอบคันอีกทีนึงนะคะชมรอบคันแล้วเป็นยังไงบ้างคะกับรุ่นนี้4ประตูของเรานะคะ รุ่นตัวท็อปนะคะ ราคาอยู่ที่ 92,000 บาทนะคะ ใครอยากจัดโปรแบบไหนอยากแต่งแบบไหนอยากตั้งงบประมาณเงินดาวน์แบบไหนนะคะ ทักมาที่ INBOX นะคะ หรือที่หน้าเพจได้เลยนะคะ หรือโทรมาที่ 0649496463 ได้เลยนะคะอวยพรมีรีวิวให้ชมทุกคันนะคะ เพื่อเป็นการวางแผนการตั้งงบประมาณเงินดาวน์และการแต่งแบบไหนตามสไตล์ของเรานะคะ จัดให้ได้หมดค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ